สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาล สาม นะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ คุณครูจอยมีเพลงมาให้เด็กๆหัดร้องตามด้วยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ชื่อเพลงว่า ตาดูหูฟัง มาร้องตามคุณครูนะคะ เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เด็กๆฝึกหัดร้องตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรา หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า my body my body นี่นะคะเป็นรูปร่างกายของเราทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะเด็กๆก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะ ผม หัวหรือว่าศีรษะนะคะ ตา ปาก จมูก มือ นิ้ว แขน ขา เท้านะคะเด็กๆ แต่วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยที่เกี่ยวกับร่างกาย พร้อมไหมคะเด็กๆ Are you ready? โอเค let's go ไปกันเลย ค่ะ สำหรับคำแรกเลยค่ะเด็กๆ คำว่าหน้านะคะนี่เป็นรูปหน้าของเรานะคะเด็กๆ คำว่าหน้าสะกดดังนี้ค่ะ F A C E face แปลว่า หน้าค่ะ อ่ามาถึงรูปต่อมา รูปอะไรเนี่ย รูปตานั่นเองค่ะ เด็กๆท่องพร้อมคุณครูนะคะ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าตาสะกดยังไงนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ E Y E I แปลว่า ตาค่ะ ค่ะเด็กๆ มาถึงคำศัพท์คำต่อมากันเลยค่ะ คำว่าอะไรคะคุณครูชี้อะไรคะลูก คุณครูชี้ที่จมูก ภาษาอังกฤษจมูกก็คือ nose nose สะกดตามคุณครูนะคะ N O S E nose แปลว่า จมูกค่ะ จมูกเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ เอาไว้หายใจดมกลิ่นต่างๆ ใช่ไหมคะ มาถึงคำต่อมาเลยค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะเนี่ย รูปหู เรามีสองหู ข้างซ้ายข้างขวา อยู่บนใบหน้า คอยฟังเสียงดัง หูมีไว้ฟัง ระวังหน่อยหนา รู้จักรักษา อย่าแคะหูเอง หูภาษาอังกฤษก็คือคำว่า ear ear E A R ear แปลว่า หูนะคะ มาถึงคำต่อมาเลยค่ะ คำต่อมาคือ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปปากนั่นเองค่ะ ปากนะคะเด็กๆ ปากของหนูนั้น จิ้มลิ้มน่ารัก ใครเห็นพูดทัก รู้จักทักทาย หนูพูดดีๆ เป็นสีเป็นศักดิ์ ปากหนูรู้จัก นับหนึ่งสองสามคำว่าปากภาษาอังกฤษก็คือ mouth mouth M O U T H mouth แปลว่า ปากนะคะ มาถึงคำต่อมากันเลยค่ะเด็กๆ คำต่อมา รูปอะไรคะเด็กๆ รูปแขนนั่นเองค่ะ คำว่าแขนภาษาอังกฤษก็คือ A R M arm arm แปลว่า แขน คำต่อมาเลยค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปขาขออาขานะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ L E G leg leg แปลว่า ขา ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจอยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ไม่ต้องทำลงในหนังสือนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังคะ Are you ready? โอเค วันนี้นะคะ คุณครูจอยมีรูปภาพข้างบน อันนี้ก็คือ I see with my eyes ฉันมองเห็นด้วยตา เด็กๆเห็นอะไรกันบ้างคะด้วยตา เห็นพระอาทิตย์นะคะ เห็นแสงสว่าง เห็นทีวี ใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆดูทีวีก็ต้องใช้ตาของเราดู เห็นอะไรคะเนี่ย เรนโบว์หรือว่าสายรุ้งนะคะ เห็นหลอดไฟนะคะ มาถึงคำต่อมาเลยค่ะ I hear with my ears ฉันได้ยิน ด้วยหูของฉันใช่ไหมคะ ears แปลว่าหู หูมีกี่ข้างคะ มีสองข้าง ได้ยินเสียง เสียงผึ้ง เสียงกลอง เสียงวิทยุ เสียงนกร้อง ใช่ไหมคะเด็กๆเราได้ยิน เพราะเรามีหูนั่นเองค่ะ มาถึงคำต่อมากันเลยค่ะเด็กๆ คำต่อมา I smell with my nose I smell with my nose แปลว่า ฉันได้กลิ่นด้วยจมูกของฉัน เด็กๆดมกลิ่นสิคะ ตอนนี้กลิ่นเป็นยังไงลูก ดมกลิ่นตัวตัวเอง หอมไหมคะ หอมใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอาบน้ำแล้วนะคะ เราได้กลิ่นของดอกไม้ กลิ่นดอกไม้หอมไหมลูก หอม อันนี้กลิ่นอะไรคะเนี่ย กลิ่นถุงเท้า กลิ่นถุงเท้าที่ใช้แล้วก็จะทำไมคะ ก็จะเหม็นนั่นเอง ต้องเอาไปซักให้สะอาดนะคะ อันนี้กลิ่นอะไรคะเนี่ย กลิ่นพิซซ่า ไหนใครหิวบ้างแล้ว ได้กินพิซซ่าไหมคะ <laughs> ต่อมาอันนี้กินกลิ่นน้ำหอมนะคะ อ่า อันนี้ก็คุณครูจอยจะสรุปคำศัพท์ให้เด็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของผู้ชายนะคะ มีผมภาษาอังกฤษก็คือ hair จมูกคือ nose แขนคือ arm ขาคือ leg ศีรษะคือ head ตาคือ eye ปากคือ mouth มือ hand นิ้วมือ finger และเท้าคือ foot นะคะ เด็กๆ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกพูดบ่อยๆ นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงนั่นเองค่ะเด็กๆ ฝึกเปิดตามที่คุณครูสอนนะคะ แล้วก็หัดออกเสียงตาม ฝึกสะกดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย